ไหนพี่ต้าพูดหน่อยสิคะว่าวันนี้
วันนี้นะครับเรามาเรียน basic กันนะครับ ก็เมื่อวานนี้มีอาจารย์ นะครับเข้ามาสอน นะครับ ซึ่งอาจารย์มาในครั้งหน้าเราก็ ยังจะ ทำถอบแล้ว <laughs> ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็ก็มาเตรียมความพร้อมให้กันกับอาจารย์เขานะครับว่าปีนี้บริษัทก็มีโปรเจกต์ในการแข่งขันอยู่เอามีคนชู
ทุกคนชูสองนิ้ว โอเค
นะครับมีสองโปรเจกต์มีสองโปรเจกต์สำหรับการแข่งขันมีทัวร์นาเมนต์สำหรับทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขันในปีนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามน้องๆด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามพี่กีตาร์ด้วยนะครับ ผมว่าพี่กีตาร์ ก็ฝึกไปด้วยเหมือนกันนะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันครับ
Three,
Five, six, seven, eight, two, three, four, five, six, seven, eight, one, two,
four,
five, six, seven, eight, two, three, four, five,
Six, seven, eight,
two, two, three, four, five, six, seven, eight.
Eight,
Eight, one,
three,
five, six, seven, eight, two, three, four, five, six, seven, eight, one, two,
four,
five, six, seven, eight, two, three, four, five,
six, seven, eight,
two, two, three, four, five, six, seven, eight.
Eight ใช่แล้วก็ ออกตัวย่อแล้วก็บิดตัวมา แบบนี้
วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาเอ่อ ลูกเสือนะคะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเรียนเดี๋ยวขอร้องเพลงก่อนนะคะ โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจาก สุอุลาเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน โอ้เมื่อมีไฟไฟ
ครูครับครูครับครูไม่เรียนแอบหลับสองคนครับ
เอามันบดคอย
นักเรียนอย่าเถียงกันค่ะ เพราะว่าวิชาลูกเสือ
ครูขออนุญาตแนะนำตัว ครูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะครูชื่อครูหาค่ะ
เอ่อค่ะครูครูชื่อครูกาเบอร์หนึ่งนะคะ
เดี๋ยว ขออนุญาตร้องเพลงอีกนะคะโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจำจ้าสุอุลาเมื่อเรามาพบหน้ากัน
นะคะ อ่ะวันนี้ครูหาจะสอน เอ่อเนื้อเรื่องอะไรคะ อันนี้ครูครูเป็นผู้ช่วยครู
สอนปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสอนคนละอย่างให้คนแต่ละคนจะสอนคนละเรื่องแล้วก็ให้นักเรียนแยกอ่าแยกแยะสมองออกมาดูกันเองนะคะ นี่พี่น้องก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คืออะไร คือแบบเสร็จแล้วไปกลับกลับกลับ
ค่ะขอบคุณนะคะนักเรียน
เดี๋ยวคุณจะต้องไปเก็บหนี้รายวันส่ง
ครูนี่เขามาการค่ะ สวัสดีค่ะ มึงเป็นครูมึงจะสอนเขาที่หลัง
สวัสดีค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เขาจะสอน
เป้านี่ดี
อันนี้อาอาติติติอาตอเตอาตอนี้อาตอเตอา
อะไรคะ
อันนี้ต้องติดที่มัดต่อติดกันค่ะต่อติดกับผู้ตาค่ะ
เอาเต็มเดียวอ่ะท่าแรกอืม
เดี๋ยวจะต้องให้พวกเธอสองคนเต้นน้ำ
เออ
นี่ ค่อยๆเต้นเข้ามา แล้วก็มันจะได้ความแข็งแรงของท่าก็คือ อันนี้เป็นท่า slow motion the disc of mine ค่ะ เป็น
อีกรอบค่ะฟังไม่ทัน
อ่ะเริ่มเริ่มอ่ะลองลองลอง
จาก disc of mine ค่ะ จะได้ท่าความแข็งแรงกันทำเข้ามา ใช่ค่ะ เดี๋ยว
อ่ะ
เต้นไหมคะ
อ่ะลองลอง
เต้นไหมคะ
ใช่ค่ะนักเรียน
ต้องยืนไหม
แม่ค่ะเรียน
เอาไปก็ต้องยืน
ต้องโจงแบบนี้
เอาท่าที่สอง
โอเคค่ะ
ท่าที่สองค่ะครู
ท่าที่สอง
เคลียร์พื้นที่ให้นะคะ โอเคไป
ท่านี้ มันอาจจะใส่เสียงดังเลย ไม่เดี๋ยวนะคะ
เราจะทำให้ดูนะคะ
แต่ก็ถ้าได้เตือนแล้ว